ฮายทุกคน มื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้ ไปงัดกันเลย ไปเลย
หาหน่อไม้ขาว ว้าว
ขาวกะด้อ นี่ได้แล้ว
ขุดหน่อไม้ขาว ขุดหน่อไม้ใต้ดิน ขุดหน่อดินเนาะ เห็นบ่จ้า กะปูดมัน แข็งโพดเด้อ ว้าว หวานๆเด้อ อยู่ลุ่มอีกบ่ ว้าว
มีสองอันเดียว
จักอันน่ะ มีสองอัน เออ ได้หน่อใหญ่ซะแหละ ส่ำขาเฮานี่แหละซะแหละ เออ
โอ้ย เสียวขนาด
ว้าว มหึมา
ตั้งแต่ซ้อนกันอยู่
อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆดิ
อันนี้แหละนี่ ซ้อนเดียวอยู่
อ๋อ เห็นอยู่บ่
เห็นบ่ บ่เห็นแล้วมาถ่ายทางกลาง
เห็น เห็น หน่อไม้นิดนึง
โอ้
ได้แล้ว
ได้บ่
ว้าว หลายกะด้อ จะหน่อใหญ่ๆเลย หน่อใดก็ส่ำขา ส่ำขา เจ๊พามามื้อนี้ เจ๊พามาหา
หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง สับอ่อน <laughs> สับอ่อนอ่อน
ว้าว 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 มื้อนี้พามางัด <laughs> งัดหน่อไม้
ตัวนี้อีกแบบ
ตัวนี้อีก ป๊า สาวแหล่กอนี้ได้ห้าหน่อแล้ว เออ <laughs> บ่เห็น บ่ฮอด เป็นโพนอยู่เด้อ เห็นบ่โพนนี้ ขุดเข้าไป นี่ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่
เด้อจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไป อยู่ลุ่มได้อยู่เลยตัวหนึ่ง มีซ้อนได้อีกเลย นี่แล้วบ่
เห็นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
เสียมเลย โอ้ย เสียมออก เก็บมาให้กันแน่ เอาแล้ว เมื่อยเด้
เป็นแนวใด ว้าว เข้ามาแล้ว อันนี้แปนปลายขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว บ่เป็นขาวปานใด นี่ ไป เอาอีกหน่อ รู้คนหาหน่อไม้แล้วเนาะ ว้าว มาเด้อ มาหาหน่อไม้นำกัน หน่อใหญ่กะดอก ขุดจ้ำๆ
ไปแล้ว จะเอาอะไร เถียง บาดใดบาดนั้น
ว้าย สวย <laughs> นี่
ก็เลยหัวเถียงกันนี่แหละ
ตาแซบ ตาแซบ
เถียงกันนี่จังไหนเถียง ซับประแดกแหละ
ย่านแบตเบิดก่อน ถ้าถ่ายหน่อใหญ่เด้ สะโพน โพนทางนั้นวะ โพนหน่อไม้ขาว ป่าหน่อไม้ แต่ก่อนหน่อไม้ป่า อยู่พี้
เฮ้ย
<laughs> เสียมก็เป็นใจกันแล้ว
ฮะ เอาแต่อันปลายมัน นั่นน่ะ
อ๋อ ขุด
แล้วไปนี่แหละ
เห็นอีกแล้ว
ที่ว่างไว้ นี่เนี่ย ดึงอันนี้ออก เสียมกันนี่ สาย
ได้หน่อขาวแล้ว
เคย เอาได้ มันเป็นอันนี้นะ
ขุดลงแล้วมันหน่อใหญ่
ขุดแล้วมันคาไม้ ไม่มีมัน ฝาก ต้นกระเทียม บาดเดียว
อะไรเงี้ย
ออกเลย
ไม่ใช่น้ำเจ้า
เข้ามาเบิ่งคลิปทุกคนทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ
บ๊ายบาย